สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับNAKLASนะครับ วันนี้ก็มา cast เป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ โอเคครับ ใครเบื่อก็ดูต่อไปนะครับ บังคับดูนะครับผม โอเค วิ่งไปพูดไปดีกว่าเนาะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ วันนี้จะเล่นเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวครับ อย่างที่พูดไปขออภัยด้วยถ้าไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องรองให้ดูนะครับ พูดเร็วไปไหมเนี่ยโอเค ครับผม part นี้ก็ สัญลักษณ์อย่างนี้น่าจะเป็น quest ความสามารถของ เอลที่อยู่ในตัวเราครับผม มันจะมีสัญลักษณ์บอกครับว่า quest นี่ quest นั่น quest นู่น quest นี่เป็นอย่างไรครับผม
What sort of rodent hides in the shadows, I wonder?
Something of great power has left its mark on him. I sense it.
And you feel he has answers?
For both of us.
We should find him then.
It shouldn't be too difficult.
These tracks are not quite human,
กด V ครับผมดูเส้นทางที่มันเดินไปแล้วตามไปเลยครับ
not quite beast.
ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากอย่าไปทำความเข้าใจอะไรมากกับเกมกับไรสาระ
Be wary.
โอเค
This creature leads us to peril.
มี ให้ช่วย นี่ให้ช่วยเขาเรียกว่าอะไรครับ ฟรีเดอะอะไรสักอย่างหนึ่งไม่อยากจะพูดคำนี้เลย เหมือนกับเราเกลียน
Not even outcasts deserve this fate.
สบาย นี่ไงสไลด์มานี่ไงสไลด์
The chain of man seems to always end in shackles.
มานี่ไง หักคอนี่ไง ช่วยไปหนึ่งนะครับเหลืออีก 3
It would appear the creature is an apt climber.
ไปอย่างเร็วไปอย่างเร็วไปอย่างเร็ว เห็นก็บอกว่าเกมนี้ยาว มั่วสุมอ้อยังไม่ได้อัพ skill แล้วด้วย เอาตัวเขียวก่อนแล้วกัน บอส ตามไป บูเลย โอ้ย นั่นบักบักบักกูร่างทองกูร่างทองยาว บักบักแทงเข่าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เตะตัดขาบล็อก ขอนี่ก่อน โอ้ลุกขึ้นมาเฉย ลุกขึ้นมาเฉย ดาบออกแสงแล้ว ไงล่ะครับ ดูผมคิดตัวเองว่าผมเทพเหมือนกันนะ ดูเห็นไหม เห็นไหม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 โอ้ไปดูคลิปอื่นนี้ทำไม่ได้ของผมนะเนี่ย โอ้สู้ฟรีเลย ผมนึกว่ามีให้ช่วยคนตรงนี้ ฟาว อีก3ตัว โอเค เป็น bonus quest นะครับ ถ้าทำได้ก็จะได้ ค่าประสบการณ์มา
I sense it knows more of me than I know of myself.
อัพตัวละคร เยอะกว่าเดิมครับผม ผมวิ่ง กระจายเลยนะครับ
How could a rodent possibly know of the rite?
ไม่ต้องย่องแม่งนะ
It is somehow connected to me. I feel it.
Archer เอา archer ก่อนดีกว่า เอากระสุนดีกว่า กระสุนมี2นัดเอง เอากระสุนเอากระสุน เหมือนเดิมครับกด E ดูดหน้ามันแล้วก็เอากระสุนมาใส่ที่ตัวเราธนูนั่นเองครับ กูเห็นมึงนะประมาณนี้ครับผม สืบเหมือนเดิมเอาชนทหารชั้นสูงไปเลย ได้ skill เจ๋งๆ เรียบร้อย ดวงตานี่รวมกันเลยนะครับ โอ้ข้างล่างนี่คือคนที่เราต้องช่วยนั่นเอง เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี แป๊กเข้าไปหนึ่ง เข้าไปสอง เฮ้ยไปดิ สาม โอ้ไม่สเตลแล้วถ้าจะยาว ถ้าจะอยากบล็อกเป็นไงล่ะสองทีนี่ไงบิงนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ สุดๆท่านี้ในดวงใจ รอก่อนรอก่อน โอ้กดผิด โอ้เดินมาอย่างเท่ เดินมาอย่างเท่เดินมาอย่างเท่ Dark Ranger รู้จักไหม Dark Ranger รู้จักไหมบูกระจาย
Do not hesitate. Run to freedom.
มีปานีปานอมรู้จักไหม
Your creature's path is fraught with danger.
ฮึบแอบทันไหม อย่างว่านะ Dark Ranger บูเลยดีกว่าบูเลยดีกว่า บูเลยดีกว่าเอาตัวใหญ่ก่อนเอาตัวใหญ่ก่อน ได้ล่วงไปสอง พลิ้วพลิ้วสุดๆรัวรัว ขวางขวางนี่ฟันอยู่ไม่ดูหรือไง เตะตัดขาเช่นเคย แคะรูหัวให้หนึ่งทีเรียบร้อยล่วงไป ดูธนูดีกว่าธนูหมดแล้ว แทงแทงแทง โอ้ ไปอีกไกลไหมเนี่ย อุ๊ยใบท่อมเอาซะหน่อยเอาไปต้มนะครับเก็บไปต้มเอลก็กินน้ำท่อมเหมือนกันนะครับ มันก็ต้องเข้าใจตรงกันด้วยไหนดูซะหน่อย โอ้โห field test นะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่ รออัพเลือดดีกว่าครับ มันขึ้นว่าอัพ skill ได้ผมจะอัพเลือดนะครับ
The runt's tracks lead us right into that Caragor cave.
เรียบร้อยเก็บไปต้มนะครับ ผมพูดเล่นมันเพิ่มพลังครับเวลาเราเก็บมา
There! It's on the run!
โอเคเจอมันละ แมงวันมันฟุ้งเลยนะ โอ้มันไปทางไหนวะเนี่ยอย่างเยอะ ข้างบนชัวร์ 100% ชาวเกมเมอร์จะรู้สัมผัสได้ถึง พลังงานบางอย่าง อย่างว่านะ เล่นมาบ่อย เยส เจอ สร้อยนะครับ เป็นสร้อย กูจะอธิบายไงเนี่ย ท่านผู้ชมก็เห็น เจพลังเข้า เป็นภาพ น่าจะเป็นภาพเมียกับลูกของ
A lost heirloom Talion.
หลอดนะครับ หลอดเอล
You remember? A few broken images, yes. And now I wish that I didn't.
ภาพความทรงจำนั่นเองนะครับ
Your family was perhaps that pain
ครอบครัวมึงสินะ
is what connects us.
เอาเฮียเอมาได้ไงเอ อึ๊บเล็ง เป้าตาซ้ายเรียบร้อยยกล้อไป โอเค มันชื่ออะไรเนี่ยคาโก้คาโก้ คาราโก้สักอย่างหนึ่งนะ โอเค สปีดเก็บธนูด้วยความเร็วสูง ไม่ชำนาญทำไม่ได้เนี่ย
Uruk hunters. They must have tracked the Caragors here.
มาอย่างเยอะอย่างเยอะ อ๋อบอกวิธีหลบธนูนะครับ ผมไม่ชอบหลบอยู่แล้วผมชอบเอาเนื้อรับนี่ไงนี่ไง นี่ไงไม่ได้กินไม่ได้แดกไม่ได้แดกเอ้าเอมาหนึ่งตัวเตะตัดขาสะกิดหลังเหรอ ไอตัวเขียวนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันเขียนว่าอินเทลสักอย่างซ้ายผลักออกไป โอ้ลองหลบดูลองหลบดู เบ้าตาซ้ายโอ้ไม่ร่วงนัดเดียวไม่ร่วง นัดเดียวไม่ร่วงเบ้าตาขวาเรียบร้อยนะครับถึงมันไม่ตายมันก็ตาบอดอยู่ดีนะครับผม อย่างนุ่มอย่างนุ่มไอ้น้องรู้จัก Dark Ranger ไหม พี่ๆน้องๆกันแต่ภาคนี้ทำแยกมาจาก Power Ranger เป็นไงล่ะนี่ไงตบบ้องหูล้มไป เรียบร้อยอุ้ยแหมเพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเลื่อนมาช่วยหรือไงโอ้ตายนุ่มๆทางนี้โอ้ผิดทางนะครับผม
Your cowardly creature lurks around here somewhere.
โอ้ เมื่อกี้ออกไปเคลียร์มอนเฉยๆ
Yes, yes, yes. We must have it back. We must have it.
มันน่าจะคุยกับตัวเองครับ
Quiet, precious.
โดนทำเนียนแอบ
Think you could sneak up on me so easily, eh?
No, no, don't hurt us!
Ask about the jewel. What does he know of it?
Bright Master.
เฮดกอลัมรู้จัก
Yes, we know it.
ชื่อบิงมาสเตอร์นั่นเองนะครับ
Bright Master came to us
ผมเองก็ เพิ่งรู้จักเนี่ยครับ
in our dreams.
โอ้กัดมือเฉยแม่งกูไม่ใช่เซเว่นนะเว้ยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา กอลัมมันเห็นได้ยังไงเนี่ยผมอยากรู้จังเลยเนี่ย
The precious. It showed us. It showed us treasures of the Bright Master.
No more riddles.
Yes, we swears.
อะไรคือบิงมาสเตอร์อยากรู้
We swears to serve the Bright Master. We take him to his treasures.
กอลัมกอลัมอะไรของมันวะ
I do not trust him.
But we need him. Do you not wish to know who I am?
โอเคครับผมลากันไปก่อนนะครับผมกับ part 3ของเรานะครับล้อเล่นนะ เพิ่งเล่นแม่งจะไปอีกแล้วหัวควยเอ้ย ต่อเลยดีกว่าครับ เปิด map ก่อนเปิด map ก่อน จะได้สะดวกต่อการเล่นของเรา อ้าวเฮ้ยมาเปลี่ยนเป็น 2,000 ได้ไงเนี่ย จะเปิด map คุย โอ้ quest ยังล็อกอยู่นะครับมันบอกว่าให้เล่น mission หลักก่อนถึงจะ unlock นี่ครับ mission หลัก ไร้สาระครับ <laughs> ผมขอเปิด map ก่อนเดี๋ยวผมเล่น mission หลักให้ครับรอแป๊บนึงนะจ๊ะ โอเค mark แล้วเอ้ยทำไมไม่เห็นอ๋อนี่ไงต้องเปลี่ยนเป็นร่าง Blink Master ไม่รู้ทำไมครับว่ากอลัมมันถึงเรียกเราว่า Blink Master ต้องมีประวัติแน่ๆเลยนะครับ เราก็ไปตามล่าหาประวัติของเรานะครับ พล็อตเรื่องชอบสร้างอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าตัวเราเป็นอะไรแล้วก็ตามไปเรื่อยเปื่อย นี่ไง แตกต่างจากกระโดดลงฟางตรงไหน เนี่ย
What beautiful stones. This tower reborn, as am I.
อัปเกรด ได้แล้วนี่ไงอัปเกรดเลือดได้แล้ว ไม่ตายไว้ก่อนเป็นเลิศนะครับ ตายแล้วผมเคยตายแล้วครับตอนที่ผมไปเล่นอีก save หนึ่งมันจะ พวกออกมันจะแข็งแกร่งขึ้นครับ ใช่มันก็เลื่อนขั้นนู่นนี่นั่น มั่วตัวสเปะสปะสมดไม่ตายดีกว่า อุ้ยอะไรอะไรบินผ่านนี่ไงเป็นไงล่ะ ไปเกิด โอ้ new mission ขึ้นเลยนั่นไงยิงนกตัวเดียว ผมว่ามันลงพื้นยังไม่ smooth ไปนะมันน่าจะลงพื้นได้ดีกว่านี้ เส้นทางมันไกลผมว่าเรา up skill นี้ดีกว่า ที่ผมชี้ให้ดูมันสามารถ ขี่ปิโกปิโก้ได้ขี่เอได้นั่นเองนะครับเอก็จะวิ่งไป ซึ่งอำนวยความสะดวกได้มาก1 point เดี๋ยวค่อยเก็บเอาก็ได้ up ดีกว่า นี่อย่างเท่ speed ไปอย่างเร็วนะครับไปอย่างเร็วนะครับไม่มีวงไม่มีแวะนอกจากจะไปเจอ mini boss อย่างเดียวจะแวะสุยท้องมัน สักนิดนึงแล้วก็จะวิ่งต่อไปนะครับ ไม่สนใจครับเห็นเราก็ไม่สนใจครับ ฝ่าป่าฝ่าภูเขาไปครับ ไปอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวครับผม แชมป์โลกยังไหวนะครับว่าโอ้โหไอ้นี่แม่งของจริงว่ะวิ่งวันกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ เอ้ยนี่ไงเสือลองซะหน่อยเราจะได้ขี่เอกันหรือเปล่านะครับ โอ้ยไม่ต้องปล่อยอีกตัวหนึ่งมาพอดีฮึบขี่นี่ไงเรียบร้อย โดน เลื่อนเมาส์ไปแล้วก็กด ตามที่มันแสดงอะครับถ้าคลิกขวาก็คลิกขวาไป spacebar ก็ spacebar ไป อันนี้อธิบายวิธีการใช้เจ้าเอของเรานั่นเองนะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากขับง่ายกว่ารถอีก จัดไปครับ spacebar ลูกวิ่งไป วิ่งไปลูกวิ่งไปเอ active ตัวเองหน่อย active หน่อยลูกทำธุรกิจเครือข่ายต้อง active คุยเหรอครับเดี๋ยวมารวมกันทั้งหมด ผมมาเปิด map เฉยๆนะ นี่ไงวิ่งทะลุน้ำเป็นยังไงล่ะ เหมือนเดิมเปลี่ยนร่างออกถึงจะเห็นนะครับ เฮ้ยกระโดดไปดิกระโดดไม่ได้นะต้องลงก่อน ฮึบ เรียบร้อย control ซ้ายนะครับ นี่ไง โอ้ ใกล้จะครบแล้วยัง
These Eldar towers ascend from beyond the past.
เนี่ย quest หลักอยู่ใกล้ๆนี่เองโอเค เดี๋ยว mission เตือนอยู่นั่นแหละก็กำลังรีบไปนี่ไง ขอโทษท่านผู้ชมด้วยที่ผมต้องมาบ่นให้ฟังนะครับผม ตรงนี้เองใกล้ๆ ผมจะกดแมปทำไมหลายรอบเนี่ย นี่ไงมันยังไม่ smooth อ่ะผมอยากให้ลงมาปุ๊บกิ้งหรือก็ไม่ก็ปุ๊บขาหักไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนยังไม่ smooth นะครับ เอ้ยไม่สนใจจะมองไงเราไม่สนใจ ไป ภารกิจหลักอย่างเดียว
Why don't you come over here, Ranger? Don't tell me you're scared.
เกินดิฟนี่ไง ใช้ได้ดั่งใจบอกแล้ว ปุ๊บควงดาบโอ้อย่างเท่ปุ๊บนั่นไงใส่ปอกไม่ตรง
Ranger, come close if you want the backhand. Those slave scum are pouring poison in your ear. Oh, but you cut these ropes, Ratbag will tell you everything.
Now, what would you know that all these other dead orcs didn't?
Go ahead, you bastard! Do it! I'll die, and you'll know nothing!
Maybe I'll grant your request. End your miserable life.
No, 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 no. I was jesting. Look, those slaves are no match for the Orc army. Their schemes as rotten as barrel fish. Ratbag can teach you the ways of the Orc. Ratbag can make your plan work.
We're going to find out what you know.
นี่ไงล้างสมองพูดอะไรกูไม่เชื่อเข้าไปดูเองเลยเป็นไงล่ะ อ๋อมันให้หาตัวนี้นะครับ โอ้คลิกไม่ได้ด้วยแม่งต้องกด W ตามมัน space bar ไป ท่าทางจะ กดเลข2อ๋อเป็น skill ที่มันกลัวนะครับมัน fear เอนั่นเอง นี่น่าจะเป็น skill ด้านที่มันเด่นนะครับผมมั่วไปเรื่อยครับเชื่อผมก็นะ ผมว่านะ
<coughs> Now, your problem, Ranger, is the war chiefs. Strong leaders they are. Now, if something were to happen to them, then they wouldn't be able to stop your little insurrection, would they?
I would hunt them down.
<laughs> How? They're not very popular around here, and they know it.
But you can find them.
Oh, yes. Ratbag will show you the way. You help me, I help you.
Do not make me regret this deal.
Marvelous. <clears throat> Now let's stop faffing about, huh? First, need to take care of a certain captain and a few Caragors. Come with me, Ranger.
Follow ตามมันไปนะครับ
You can't trust them. Those slaves will stab you in the back. At least an Uruk will stab you in the front.
ก็ชวนเรา ธรรมดาตามภาษาวัยรุ่น ชวนไป
Most likely the throat.
ขับรถซิ่ง
We have similar goals, Ranger.
กินน้ำท่อม อะไรอย่างเงี้ย
See, you want to kill the captain.
เราก็ฟังเห็นไหมครับ เราไม่พูดโต้ตอบอะไร
Somebody's got to take his place.
เพราะว่าเรารู้ว่าเขาก็นะ
Somebody like Ratbag.
สิ่งไม่ดีอะไรแล้วก็อย่าไปยุ่งนะ ครับผม
So this Goroth is in charge?
มันพาเดินเหมือนกับที่นี่เป็นเมืองมันเลยครับ
Of this camp, yeah. Well, he's no war chief. They answer directly to the Black Hand.
คือไม่มีใครมาสนใจเราเลย ประมาณนั้น
I'll show them all when I'm in the Black Hand's inner circle.
เป็นขาโจที่โดนจับมัดไว้เมื่อ กี้ครับ
Becoming a captain is just the first step of Ratbag's plan to become a war chief.
บ่นไปเรื่อย
Then prepare to step hard on his neck.
นี่ไง มาแล้วนี่ไง
How did you get free, scum?
เฮ้ย กินน้ำต้มไม่ชวนหรือไง นั่นไง โดน อ๋อ พวกนี้มีโล่ต้องกด spacebar ข้ามหัวมันไปแล้วก็ค่อยจัดเซตใหญ่ใส่มันนั่นเองนะครับ
No, get the ranger, not me.
ลองเลยแล้ว กัน ลองเลยแล้วกัน
He's a much easier target.
ฮืส
His sword's broken.
จัด เซตใหญ่ใส่มัน จัดไม่ได้นะครับ เอาสักนิด โอ้โหโล่บังนะครับ เอามึงแล้วกัน โอ้เต็มหลังผม
Not me. The ranger's meat is far more tender.
โดนโจมตี เลือดเยอะลด เลือดลดเยอะมากปากเป็นอะไรเนี่ยเจสเสียงเด็กร้อง โอ้ sound effect อย่างเท่คลิกซ้ายป้องกัน
Ranger, quickly!
นี่ไง
I don't do well with pointy ends shoved into me.
ฟันไม่ เข้านะครับต้อง ข้ามหัวไปรู้สึกเหมือนกับต้องข้ามหัวไปข้างหลังนะครับไม่เป็นไรครับดาบ Star Wars มาแล้ว ฟันทะลุทุกอย่างนะครับ นี่ครับเซตใหญ่จัดให้อย่างกับ trailer นี่ไงอย่างกับ teaser ทำให้ดูเมื่อกี้
Help! I've got a soft underbelly and also a soft outer shell.
รอก่อนไอ้ หนู รอก่อน รอก่อน อย่ารีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันล้มเรากดน็อกโดนมันนี่มีภารกิจล้มเหลว
Well done, Ranger.
โอเค
Now, just picture all these corpses as Goroth.
แกนี่มันเจ๋งจริงๆเลยว่ะเพื่อน
Visualize your goals.
โอ้กูเกือบ ตายเล่นเอาครึ่งหลอดเลยเพื่อนประมาณนั้นนะ
Goroth's been out for Ratbag for years.
ครับ
Smug piece of dung he is. We come to blows as far back as Ratbag can remember.
โอเค เดินต่อมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
Still,
โอเค
Ratbag never wins.
ไม่ว่ากัน
Last time, he kicks Ratbag into the Caragor pit. All the others laugh as the Caragor bats Ratbag around like a yarn ball.
ดูวิวไป เรื่อย โอ้จะพาไปโยนโบนั่นเองนะครับ
Red Goroth's gonna pay. Smug piece of dung.
อ๋อ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ไม่คิดรถซิ่งแล้วจะพาไปโยนโบลิ่ง
He'll pay.
Goroth keeps Caragors in pens.
บางครั้งท่านผู้ชมก็ถามว่า
And rumor has it
ช่องผมนี่แม่ง
he doesn't like to get too close to 'em.
มันมีสาระจนไม่มี สาระไปแล้ว
And let me guess, you think I should open those pens?
ผมก็อยากจะบอกว่าผมอยากจะแปลเนื้อ
Goroth's always in there.
เรื่องให้ทุกๆ อย่าง
Never leaves, ever.
แต่พอผมมานั่งแปล แม่ง
Wonder where he pees.
ศัพท์เฉพาะมันเยอะเหลือเกิน
Oh, that explains the smell.
เทือกเขานู่นนี่นั่นโอ้ผมว่าก็
Keep out of sight.
มันก็ยากสำหรับผลงานแรกของผมนะ
I'll see that your captain gets demoted.
ก็เลย
Splendid plan.
เล่นกินเกียร์ ไปก่อนแล้วกัน
You kill, I wait. <laughs> That's military genius, that is.
โอเคครับ
We got a couple of artifacts. Might have gotten stolen by a pack of
ภารกิจ ต่อไปก็ ตามเหรียญทองไปเลยครับผม
and killed off the pigskin.
นี่ครับ ที่1โอลิมปิกนะครับวิ่งคบเพลิงแต่ตอนนี้ตกอับก็ต้องอย่างว่า ทำที่ทำตัวเองถนัดทำไปเถอะครับนี่ครับ shadow มาแล้วอู้เยอะเยอะด้วยเยอะด้วยเอาไงเอาไงดี
Now someone's got to go get it back.
เอาไงดีเห็นแล้ว ปั๊บปั๊บซ้ายเห็นไหมซ้ายเห็นไหมเขามาแล้วเขามาก่อน เป็นไงล่ะ โอ้ยังไม่เห็น ยัง ขึ้นเลยแล้วกันขึ้นเลยแล้วกันขึ้นเลยแล้วกัน รวดเดียวไปรวดเดียวไปมืออาชีพต้องรวดเดียวครับ กด spacebar ลงนุ่มไปไหมเนี่ย เหินไปเลยแล้วกันนะเหินไปเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนั่นเองนะครับเป็นพรีเซนเตอร์เขาหน่อย
This looks like a good spot to get some shut-eye. Goroth will kill you if he catches you napping. Goroth never comes here. He's always by the hunting camp.
Goroth's in the hunting camp. So much for him always being in the same place.
เอ้ยไม่ตกครับผู้เยาะเย้ยเขาด้วย
Captain who fears his own beast.
ทริออน
Fear is a powerful tool, Talion. Let's put Goroth's to work.
เดี๋ยวเช็คขอเช็คเส้นทางแป๊บนึงท่านผู้ชมผมเสียใจโอเคกระโดดลงได้ฟ้า ฟ้าพุ่งเลยแล้วกัน ฟ้าส่งแรงส่งไปอีกทีแล้วกัน นั่นไงบอส ขอดูหน้าหน่อยดิ โอ้โหมันบอกว่าเฟียเอนะครับแต่ในตัวนี้ใส่เอไว้ทั้งตัวเลยครับมันกลัวภาษาอะไรของมันวะเนี่ย
Goroth.
โอ้ยตรงนี้ยังไม่ตีดูในแมปเห็นไหมครับมันเป็นครึ่งท่อน เป็นประภาคารครึ่งท่อนขึ้นมาตีก่อน นี่ไงทิศทางเดียวกัน
Each citadel to the light,
วงกลมสีเขียวภารกิจนะครับห้ามออกจากวงกลมสีเขียวไม่งั้นภารกิจล้มเหลว
the shadow.
โฉกไปเลยแล้วกันนะโฉกไปหามันเลย โฉกไปเลยแล้วกันนะ นี่ไงเป็นไงล่ะเปิดตัวครึ่งหลอดครึ่งหลอดเป็นไงล่ะ บอกให้กูคิวอยู่นี่ไง
Feed you to my Caragor's feet first, so you can watch 'em eat you.
ว่าไงโอกับป๊อก เจอกันหน่อยเด้ นี่ไงเปิดแล้วไงนี่ไงนี่ไงคลิกซ้ายป้องกันไว้นี่ไงโดนโดนโดนอย่าขวางอย่าขวางนี่เตะตัดขาสับคอทิ้งเป็นไงล่ะ นี่ไงเตะตัดขาแทงจ้วง มันบอกนี่มันบังคับให้ยิงครับ อ้าวยิงไม่เข้ายังไงอ๋อต้องยิงข้างหลังครับว่ามันกลัว เขาจะสอนเรามั้งครับว่ามันกลัวอะไรให้ใช้นั้นให้เป็นประโยชน์ นั่นไงครับถึงกับช็อกถึงกับช็อกวิ่งหนีไปแล้ว ช็อกช็อก กลัวซะ ถึงกับช็อกเฮ้ยอย่าขวางหลบไปหลบไปมึงอย่าหนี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 มาหาอุดก็เอาไม่อยู่ครับเต็มหลังเลยครับเสือเพ่นทะลุเลยครับ เรียบร้อย เป็นตาราง ซีซั่นนะครับว่าใครเตะชนะใครครับ นี่ครับขึ้นอันดับไปแล้ว ติดที่1ของตารางครับได้เป็นหัวหน้าครับ
Hey, you two!
เยสได้เกาะใหม่ด้วยเว้ยขึ้นเป็นหัวหน้ามีเกาะด้วยเว้ยแม่งเตะด้วยเหี้ยกลางกลาง กลาง
I need you to take a body back to my tent.
นักเลง
I'm gonna get me a trophy.
นักเลง
<laughs>
Get lost, scum!
We only take orders from Goroth. That's the filthy corpse I need you to carry. Now go, go!
Shut your fish hole!
ไปสั่งเขาเขายังไม่เชื่อเลยครับว่าไม่น่าจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้นี่เอาไปดูเป็นไงเห็ดหูหนูเชื่อกูหรือยัง นี่ไงกูฆ่ามากับมือนี่ไง
Be respectful,
เชื่อยังอ่ะ
you dunghill worms,
เอ้ย
or it'll be your ear next time.
ฝีมือ ขนาดไหนรู้เปล่า
Ratbag is your captain now. Let's go take a gander.
ไปเถอะเว้ยมีหลักฐานขนาดนี้ก็ยอมมันเว้ย
Yeah, and when you're done with that, I've got more bodies for you to carry. Meet me at the crossroads. An old friend there is about to lose his head. <laughs>
มีเยอะเย้ยมีเยอะเย้ยกวนตีน กวนตีน โอเคครับวันนี้จบไป2 chapter นะครับ ในเรื่องหลัก ใครชอบยังไงก็ Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำผล งานต่อเถอะนะ
First I'm resurrected by a wraith, now I'm
ครับ ผมก็ยังไม่โด่งดังนะครับก็อย่างว่าไม่มีใครดูกระโปกไปเรื่อยไปวันๆโอเคครับขอบคุณมากครับยังไงเดี๋ยวจะออก part 4 มาให้เร็วที่สุดนะจ๊ะ
working with an orc. What could possibly
ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ